<laughs> ครับผมก็ความจริงก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเพราะว่าวันนี้ทางเคลียร์ก็จัดเป็น Clear Black Party นะครับผมก็เหมือนกับว่าเป็นปาร์ตี้จัดขึ้นมาเพื่อเหมือนกับว่า ท้าให้ทุกคนมาใส่ชุดดำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เคลียร์แล้วเนี่ยคุณก็จะไม่มีรังแคสามารถใส่ชุดดำได้อย่างมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ชุดดำใช่ ใช่
วันนี้ก็เหมือนกับมา เป็นเปิดตัว แชมพูเคลียร์สูตรใหม่ด้วยครับผม
อ๋อ
ครับผมบอกไปเลยรู้สึกดี
รู้สึกดีมากค่ะ
ครับผม
<laughs> ก็รู้สึกว่าสวยที่สุดค่ะเพราะว่าไม่มีผู้หญิงเลยก็รู้สึกดีค่ะ
อ๋อเหรอ
เห็นมีท่าเต้นประกอบเพลงอะไร
อ๋อความจริงแล้วมันเป็นท่าที่อยู่ใน MV นะครับก็เป็นเพลงที่พี่ๆทีมเสือร้องไห้พี่คาโตะเขาแต่งให้กับทางเคลียร์อะไรเงี้ย
MV ใช่
RIP คือ บอกลารังแค
บอกลารังแคสะบัดไปเลย
อะไรอย่างงี้ครับ ครับผม ฮะ
จริงๆซ้อมไม่นานค่ะเราเต้นตอนถ่าย MV ตอนแรกรอบแรกๆ1
ใช่ใช่
2 3ก็ยังเขินๆนิดนึงพอรอบที่10ปุ๊บ
ก็เริ่มพอได้ครับผมเพราะว่าท่ามันก็ไม่ได้ยากมากด้วยนะครับคือเน้นแบบสนุกสนุก
ใช่
ฮะ
ครับผม ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติครับที่ได้มาร่วมงานนี้ครับผม <laughs> ก็ดีครับผมก็ชอบครับมีแขกมาเยอะครับผมก็ชอบครับ
ก็ดีครับเป็นเหมือนการโชว์พร้อมกันทั้งสาม
ไม่ถึงไม่ถึง
ครั้งแรกเลยที่เป็นเหมือนโชว์พร้อมกันทั้งสามคนอะไรเงี้ยครับ เขินครับเขิน
เห็นวันนี้คุณแม่มาให้กำลังใจด้วย
แม่ก็อยากจะแบบ black party บ้าง แม่ก็ ไปด้วย ครับ ไม่แย่หรอกครับก็
พี่แจ็คพาพูดงี้แปลว่าอะไรฮะ พี่แจ็คเอา iPad คืนมาครับ ครับผมก็ยังไงพวกเราสี่คนนะครับก็ ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับของแชมพูเคลียร์ก็ขอฝากแชมพูเคลียร์ไว้กับทุกๆคนด้วยนะครับใช้แชมพูก็ใช้เคลียร์ครับผมฮะ มั่นใจไร้รังแคครับ